กรณีที่ 1 ผู้เสียหายฟ้องหน่วยงานของรัฐ แล้วรัฐเนี่ยเห็นว่าเจ้าหน้าที่ต้องมีส่วนเข้ามาร่วมรับผิด หรือเจ้าหน้าที่ต้องรับผิด นี่คือกรณีที่ 1 กรณีที่2นะคะผู้เสียหายมาฟ้องกับเจ้าหน้าที่ แต่เจ้าหน้าที่เห็นว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องรับผิดชอบ หรือต้องร่วมรับผิด ใน2กรณีนี้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ก็ตามนะคะสามารถมีสิทธิ์ที่จะขอให้ศาลเนี่ยพิจารณาคดีนั้น โดยเรียกให้หน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วแต่กรณีเข้ามาเป็นคู่ความในคดีได้นะคะแต่ถ้าศาลยกฟ้องนะคะเพราะว่าหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ผู้ต้องรับผิด สามารถที่จะให้ขยายอายุความฟ้องร้องต่อไปได้ แล้วก็ให้เรียกผู้ที่ต้องรับผิดเข้ามาในคดีนะคะโดยสามารถที่จะ ขยายออกไปได้นะคะถึง 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุดนะคะโอเคนะ ทีนี้ในกรณีมาตราที่ 8 ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องรับผิดค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย เพื่อการละเมิดของเจ้าหน้าที่นะให้หน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์เรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำการละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่หน่วยงานของรัฐได้ ถ้าการกระทำนั้นเป็นไปโดยความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ตรงนี้เป็นประเด็นข้อสอบที่เคยออกข้อสอบมาแล้วค่ะคุณครูคะ คือในกรณีที่เราย้อนกลับไปนิดนึง ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องรับผิด ในกรณีที่การละเมิดนั้นเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่ ถ้าในกรณีนี้หน่วยงานของรัฐเป็นคนรับผิด โดยผู้เสียหายจะต้องไปฟ้องหน่วยงานของรัฐได้โดยตรง จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้ แต่ถ้าการกระทำนั้นเป็นการละเมิดที่เกิดจากการจงใจ หรือเกิดจากการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของเจ้าหน้าที่ กรณีนี้หน่วยงานของรัฐเนี่ยรับผิดชดใช้ค่าสินไหมแก่ผู้ทดแทนแล้ว หน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์ที่จะเรียกเจ้าหน้าที่นะคะผู้ทำการละเมิดมาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับหน่วยงานของรัฐได้ ยกตัวอย่างเช่น ครูปรีดา ครูปรีดาเป็นครูพละศึกษา วันนี้อากาศร้อนแดดจัดเลย ลงโทษนักเรียนที่มาสาย วิ่งรอบสนาม 50 รอบ หรือลุกนั่ง100 ครั้งแบบนี้ค่ะ ถือว่าแล้วปรากฏว่านักเรียนเป็นลมช็อกหมดสติ หัวใจวายนะคะ เฉียบพลันอะไรก็แล้วแต่อาจจะถึงแก่ความตายหรือไม่ถึงแก่ความตายหรือต้องนอนเข้าโรงพยาบาล อันเนี้ยถือว่าเป็นการละเมิด ละเมิดถึงแก่ชีวิต ละเมิดถึงสุขภาพร่างกายจิตใจหรือทรัพย์สินก็ตามนะซึ่งเป็นการละเมิดที่เกิดจากการจงใจหรือเกิดจากการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นการลงโทษที่ไม่เหมาะสม แบบนี้ถือว่าเป็นการละเมิดของเจ้าหน้าที่ที่กระทำไปโดยความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ในกรณีนี้หน่วยงานของรัฐสามารถที่จะมีสิทธิ์เรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำการละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่หน่วยงานของรัฐได้ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐชดใช้ไปยังผู้เสียหายแล้วโอเคไหมคะนี่คือประเด็นข้อสอบโอเคเนาะชัดเจนนะคะสำหรับประเด็นนี้ ทีนี้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะคะจะต้องคำนึงถึงระดับความร้ายแรงว่าเด็กคนนั้นถึงแก่ความตายไหมหรือเข้าโรงพยาบาลหรือต้องแอดมิดหรือว่าไป พัดลมนิดหน่อยก็หายก็ต้องดูว่าระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมโดยเขาก็จะมีหลักเกณฑ์นะคะของความเสียหายนะคะโอเคเนาะทีนี้ในเรื่องของการละเมิดถ้าการละเมิดนั้นเกิดจากเจ้าหน้าที่หลายคนไม่ให้นำหลักลูกหนี้ร่วมมาบังคับใช้ครูติ๊กคะคำว่าหลักลูกหนี้ร่วมหมายความว่าอะไรหลักลูกหนี้ร่วมหมายความว่าการหารเท่ากันสมมุติว่าการละเมิดนั้นเกิดจากเจ้าหน้าที่3คนค่าเสียหาย 15,000 จะหาร3คนละ 50,000 เหมือนหารส้มตำไม่ได้นะคะเขาไม่ให้นำหลักลูกหนี้ร่วมมาบังคับใช้นะเขาจะต้องให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเฉพาะส่วนของตนก็คือเฉพาะความผิดของเจ้าหน้าที่คนนั้นว่าคนนี้มีความผิดร้ายแรงเท่าไหร่นะคะก็คือไม่ให้นำหลักลูกหนี้ร่วมมาบังคับใช้นะซึ่งหลักลูกหนี้ร่วมเนี่ยจะอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะโอเคนะ ทีนี้ข้อสอบที่เคยออกค่ะเหตุใดพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่จึงไม่นำหลักลูกหนี้ร่วมมาบังคับใช้ดังนั้นสำหรับในข้อที่7นะคะคุณครูได้คำตอบครูรัวคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นะคะสำหรับคุณครู